สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งหัวใจไปนะครับผมวันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่ดีจะมานำเสนออีกแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทุกคนจะรู้ว่าผมเคยรีวิวน้ำหอมของ Narciso Rodriguez ไปแล้วเกือบจะทุกตัวแต่มันเหลืออีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่รีวิวนะครับผมซึ่งเป็นตัวล่าสุดที่ออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละต้องบอกไว้เลยว่าคลิปนั้นผมมีความตั้งความหวังว่าว่ามันจะต้องแบบว่าเอ้ยมีคนดูเยอะแต่พอไปเข้าเข้าจริงๆแล้วนะครับผมแบบว่าแป๊กอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจแล้วนะเพราะว่าช่องเราก็แป๊กอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วงงไปหมดนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ฝากติดตามด้วยทุกคนเพราะว่ามีความตั้งใจจริงๆถ้าคุณอยู่กับผมมาได้จนทุกวันนี้คุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ตั้งใจในการทำคลิปมากๆนะครับผมสำหรับน้ำหอมตัวนี้ที่จะนำมารีวิวนั่นก็คือ Narciso Rodriguez ตัวที่ชื่อว่า Musc Noir ครับผมตัว Musc Noir นะครับผมออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามารู้จักโน้ตครับโน้ตค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะครับ top note จะเป็นกลิ่นของพลัมนะครับผม middle note จะเป็นกลิ่นของมัสแล้วก็ heliotrope นะครับผมส่วน base note จะเป็นกลิ่นของ suede นะครับผมซึ่ง suede เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะเป็นกลิ่นของออกแนวแบบแนวมัสมัสแถวแบบว่าเป็นหนังหนังเป็นผ้าผ้าสักหลาดเออเป็นแนวผ้าผ้าเป็นแนวหนังหนังซึ่งตีความไปแล้วมันก็จะมีความเป็นมัสมัสนั่นแหละคุณนั่นก็คือเอกลักษณ์ของ Narciso Rodriguez ตระกูล For Her ที่แบบขวดจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคสำหรับตัว Musc Noir เป็นยังไงเรามาลองกันเลยครับที่แขนด้านซ้ายของผมนะครับผมผมจะแตะที่ข้อมือนะครับอย่างที่ผมบอกไปในทุกคลิปคือว่าก่อนที่ผมจะทำรีวิวน้ำหอมทุกตัวผมจะมีการลองมาก่อนแล้วซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมโอเคเรามาลองดมกันตอนนี้เลยครับว่ากลิ่นมันเป็นประมาณไหนครับหนึ่ง สอง สามปิ้งการแสดง โอเค ผมต้องบอกเลยนะครับสำหรับ Musc Noir ของ Narciso Rodriguez อะสิ่งที่ผมได้รับไปในตอนแรกก็คือผมมีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของพลัมครับซึ่งถ้าคุณจินตนาการกลิ่นของพลัมไม่ออกให้คุณจินตนาการถึงกลิ่นของแบบ กลิ่นของใบบ๊วยคุณถ้าเคยกินน้ำบ๊วยครับผมมันจะเป็นกลิ่นน้ำบ๊วยนั่นแหละครับเป็นกลิ่นที่มีความบ๊วยบ๊วยกลิ่นที่มีความเหมือนดอกไม้สี ออกไปในโทนม่วงๆหน่อยและเป็นกลิ่นที่เหมือนดอกไม้ตอนกลางคืนประมาณนี้ครับนี่คือ top note ของเขานะครับผมจะเป็นประมาณนี้เลยเป็นกลิ่นที่มีความพลัมๆแล้วก็กลั้วมากับมีความเป็นมัสเล็กน้อยแล้วหลังจากที่มันติดบนผิวเราไปสักระยะหนึ่งเขาเริ่มเข้าสู่ช่วง middle note แล้วครับผมกลิ่นเขาจะมีความเป็นมัสมากขึ้นมันจะมีความเป็นแป้งมากขึ้นมันจะมีความเป็นผ้าผ้ามากขึ้นนะครับผมแล้วผมได้รับกลิ่นหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นดอกไม้อะ เออเป็นดอกไม้ตอนกลางคืนเป็นช่วงพลบค่ำที่เราขับรถมอไซค์ขับรถเข้าไปในที่ที่หนึ่งที่แบบว่ามีต้นไม้ข้างทางซึ่งเราไม่สามารถจับทางได้ว่าเป็นกลิ่นดอกไม้อะไรเป็นอารมณ์แบบดอกไม้ป่าซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นกลิ่นของ heliotrope ครับผมค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวในช่วงกลางๆของมันและสุดท้ายน้ำหอมตัวนี้กลิ่นที่ติดผิวเรามันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของ Narciso Rodriguez ที่มีความเป็นมัสครับผมเออนี่คือข้อจำกัดความของน้ำหอมตัวนี้เหมาะกับใครผมว่ามันเป็นน้ำหอมที่ผมดมแล้วผมรู้สึกถึงผู้หญิงนะค่อนข้างที่เป็นแนวผู้หญิงเลยเป็นผู้หญิงที่มีความ สดใส น่ารัก แต่ก็ไม่ใช่เด็กจนเกินไป เป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อค่อนข้างที่จะมีความมินิมอล แล้วก็เป็นคนที่ใส่เสื้อออกแนวผ้าลินินอะไรเงี้ย มีความพลิ้วๆนิดนึงนะครับผม เป็นชุด เป็นชุดที่แบบว่าจะว่าทางการไหม ก็ทางการก็ได้ แต่ว่าใส่ชุดเล่นได้ไหมสำหรับน้ำหอมตัวนี้ผมว่าได้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะไปได้หลากหลายโอกาสอยู่ทีเดียวนะครับผม โอเค ดังนั้นถ้าผมพูดไปถึงตอนนี้แล้ว ผมก็จะเอามาเปรียบเทียบกับน้ำหอมของ Narciso Rodriguez ทุกตัวที่ผมมีแล้วกันนะครับสำหรับ Musc Noir นะครับผม ถ้าถามผมอะถ้าคุณอยากจะได้น้ำหอมของ Narciso Rodriguez สักตัวหนึ่งไว้ในครอบครอง ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเลือกตัว Narciso Rodriguez For Her ตัว อี ดี ที ครับผมสำหรับผมนะ ผมจะเลือกตัว อี ดี ที หนึ่งตัว แล้วผมก็จะเลือกตัว Narciso Rodriguez Pure Musk หนึ่งตัวครับผม เพราะอะไรรู้ไหม ผมรู้สึกว่าตัว อี ดี ที เนี่ยเขาเป็นตัวที่ผสมมาดีแล้ว มีทั้งความเอกลักษณ์ของความเป็น Narciso มีทั้งความเรียบหรูดูแพง ดูเข้ากับได้ทุกสถานการณ์ มันเป็นกลิ่นที่โตนิดนึงอ่ะ มันไม่ใช่กลิ่นของเด็ก ดังนั้นนะครับผม ถ้าให้ผมเลือกอ่ะ ผมขอเลือก Pure Musk แล้วก็ อี ดี ที ไว้ในครอบครองนะครับผม แต่ทั้งนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบตัว อี ดี ที หรือไม่ได้ชอบตัว อี ดี พี ที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อย คือไอ้ตัว อี ดี พี เนี่ยเขาจะมีความเป็นพีชขึ้นมา มีความเป็นเอ่อดอกกุหลาบขึ้นมานิดนึงนะครับผม หรือมีความ patchouli ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี patchouli ในตัวนี้ด้วย คุณก็อาจจะไปเลือกเอาสองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่ง แต่ถ้าสองตัวนี้ไม่มีตัวไหนถูกใจเลย ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะเลือกสองกลิ่นไว้ในครอบครองนะครับผม กลิ่นที่คุณควรจะมีเป็น base พื้นฐานคือสองอันนี้ หมายถึงว่าเลือกอันไหนก็ได้ ถ้าคุณมีน้ำหอมที่มีกลิ่นเปรี้ยวๆ มีกลิ่นของความเป็นเบอร์รี่เยอะหน่อย คุณอาจจะมี Narciso Rodriguez Pure Musk ไว้ในครอบครอง เพื่อที่จะไป combine กับน้ำหอมตัวที่มีความเป็นเบอร์รี่ หรือถ้าคุณมีกลิ่นที่เรียบๆเยอะมากแล้วนะครับผมมีกลิ่นไม้แบบเรียบๆธรรมดาธรรมดา คุณสามารถมี Narciso Rodriguez Fleur Musc ไว้ในครอบครอง เพื่อไปตัดความเรียบจนเกินไป ตัวนี้จะมันจะมีความเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า จี๊ดๆนิดนึงอ่ะ คือเป็นกุหลาบที่มีความเป็นกุหลาบกุหลาบนะครับในน้ำหอมตัวนี้ คุณสามารถเอาไป combine กับน้ำหอมที่มีความแบบเรียบๆได้มินิมอลได้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นคุณก็มาเลือกเอาว่า คุณชอบตัวไหนในสามตัวนี้ ซึ่งสำหรับผมอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้เลือก Narciso Rodriguez ตัว Musc Noir ถึงแม้มันจะหอมจริงๆ มีกลิ่นที่แบบว่าใช้งานง่ายจริงอ่ะ แต่สำหรับผมอ่ะ ผมขอเลือกตัว อี ดี ที นะครับ ผมก็ยืนยันตรงนี้ว่า ผมขอเลือกตัว อี ดี ที แล้วก็ตัว Pure Musk นะครับ แล้วก็การติดทนของตัว Musc Noir ผมมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะติดทนในระดับที่น้อยกว่าตัวอื่นที่ผมเคยลองมา คือถ้าเทียบกับตัวเนี้ยที่ผมใช้มาตลอดแล้วก็ใช้บ่อยมากๆ แล้วเป็นลูกรักของผมอ่ะ ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าแบบฉีดปกตินะครับผมมันก็อยู่กับเราได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นตัว Musc Noir เนี่ยมันจะอยู่กับตัวผมถ้าฉีดแบบปกติอ่ะก็อยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะครับบนเคมีบนร่างกายผม แต่ถ้าเบิ้ลหน่อยฉีดเยอะหน่อยใช้เยอะหน่อยแต้มเยอะหน่อยนะครับตัวนี้อาจจะลากยาวไปถึงประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงได้บนเคมีบนร่างกายของผม คุณก็ต้องไปลองดูนะครับว่าคุณชอบไหมแล้วก็การใช้งานอ่ะส่วนตัวอันนี้อาจจะใช้งานได้แบบ ถ้าคุณเป็นคนชิลๆสบายๆ อันนี้อาจจะใช้งานได้ง่ายกว่า แต่ถ้าคุณแบบว่าคิดว่าจะใช้งานออกงานดูๆได้ แล้วก็ไปได้ทุกงานทุกการแบบผู้ใหญ่ก็ชอบกินด้วยไม่ฉุนจนเกินไปอ่ะ ตัว อี ดี ที กับตัว อี ดี พี ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแบบยังแนะนำอยู่นะครับผมจนตอนนี้นะครับผม ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กับผมเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้เราได้มาเจอกันอีกนะครับผม วันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ เม้นคุยกันด้วยนะว่าคุณชอบกลิ่นไหน